คุณอยากทำเพลงลูกทุ่งแบบนี้ไหมคะ
บ่ต้องมาแก้ตัวบ่ต้องหาข้ออ้าง หลักฐานมันฟ้องคาตา อยู่ในมือของฉัน ที่ผ่านมาทนเจ็บยอมเป็นควายเธอหลอก แต่วันนี้ขอจบ ขอเดินออกจากวงจรอุบาทว์ พอกันทีความฮักที่บ่เห็นค่ากัน สิไปเริ่มใหม่ เพราะจากนี้ สิขอฮักเจ้าของ
เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนวิธีทำง่ายๆ ด้วยแอป SUNO AI บนมือถือเครื่องเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณจะต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้กันมาก่อนนะคะ ไปที่ App Store หากคุณใช้ iOS แต่ถ้าคุณใช้ Android ให้ไปที่ Play Store ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปคลิกที่ช่องค้นหา และพิมพ์ไปตรงช่องค้นหาว่า SUNO AI แบบนี้นะคะ มันมีตัวเลือกขึ้นมา เราก็เลือกได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยตรงนี้เนาะ คลิกหนึ่งทีค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแอปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีคำว่าเปิด เราก็คลิกที่เปิดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ คุณก็ล็อกอินให้เรียบร้อย แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็คลิกไปที่ Create a Free Account ได้เลย ของผิงเนี่ยมี Account อยู่แล้วเนาะ ผิงก็จะไปที่ Sign In ค่ะ คลิกที่ Sign In นะคะ จากนั้นผิงจะล็อกอินผ่าน Google ผิงไปคลิกที่ Google แต่ถ้าคุณล็อกอินผ่านช่องทางอื่น หรือจะเป็นเบอร์มือถือ คุณก็คลิกเลือกได้เลยนะคะ ของผิงก็ไปคลิกที่ตัว G คือ Google นั่นเองค่ะ จากนั้นผิงก็จะคลิกที่ดำเนินการต่อ และผิงก็จะเลือกอีเมลที่ผิงต้องการล็อกอินเข้าไปใช้งานนะคะ ไม่ต้องมาพิมพ์ตามผิงแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอีเมลผิงนะ ผิงไม่ให้ใครใช้นะคะ <laughs> ผิงคลิกเลือกละ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็เข้ามาสู่แอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวกดกาออกเนาะ แอปนี้ต้องบอกว่าใช้ฟรีได้ด้วย แต่ถ้าคุณอยากได้เป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวนะคะ แล้วคุณภาพออกมาได้ดีเยี่ยม แนะนำให้สมัครแบบรายเดือนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปคลิกที่อัปเกรดเนาะ มันจะมีราคาแจ้งขึ้นมาให้กับเราอะค่ะ plan เดี๋ยวพิงจะกดกลับแบบนี้ เนี่ยค่ะ พิงกดกลับตรงนี้เนาะ แล้วมันจะมีคำว่า Pro Plan มันเดือนละ 399 บาทต่อเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าผิงจำไม่ผิดเนี่ย สามารถสร้างเพลงได้สูงสุดน่าจะไม่ต่ำกว่า 500 เพลงเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ผิงไม่มั่นใจข้อมูลเท่าไหร่ แต่ได้ยินมาอ่ะ อันนี้ถ้าใครอยากสมัครก็กด Subscribe ได้เลยนะคะ แต่อันนี้ผิงจะไม่ Subscribe ละกัน ผิงกดกาออกนะคะ จากนั้นวิธีการสร้างเพลงนะคะ เราจะต้องใช้ AI อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยเราเขียนเนื้อเพลง นั่นก็คือ Gemini นั่นเองนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รู้จัก Gemini แนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนเลยนะคะ พิงสอนตั้งแต่ดาวน์โหลดเข้ามาติดตั้งในมือถือของคุณ แล้วก็เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้เอามาเปิดแล้วก็สร้างเนื้อเพลงกัน แต่จริงๆแล้ว Gemini เนี่ยผิงแนะนำนะคะ ถ้าใครสมัครโปรอยู่ดีเลยนะคะ เราจะได้ใช้ศักยภาพของเขาได้มากกว่าที่เราไม่ได้เสียเงินให้กับเขานั่นเอง แต่ถามว่าใช้ฟรีได้ไหม ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปที่ Gemini กัน จากนั้นนะคะ เดี๋ยวผิงจะพิมพ์เข้าไปตรงช่องนี้เลย เราบอกเขาเลยว่า อยากให้คุณเขียนเพลงคอนเซปต์โดนนอกใจ โดนนอกใจ ฮิตนะคะ ฮิตมากในไทย โดนนอกใจ จับได้ และสุดท้าย ก็เลือกจบความสัมพันธ์แล้วกัน สัมพันธ์ เพราะรักตัวเอง อย่างนี้นะ คอนเซปต์นะคะ แล้วผิงก็จะกดที่ return return คือการ enter เลื่อนลงมานะคะ จากนั้นผิงก็จะบอกว่าอยากได้ฮุกเริ่มต้นเลย อยากได้ท่อนฮุก ฮุกผิงเขียนถูกมันไม่รู้นะ ฮุกคอควายหรือเปล่า ฮุกเริ่มต้นเพลงเลย เริ่มต้นเพลงเลย เอา ทำนอง ที่ร้อง ตามได้ ง่าย ง่าย คนจำได้นี่ อันนี้แล้วแต่นะว่าคุณอยากจะทำเหมือนกันกับพิงไหมแต่พิงชอบให้แบบ ไม่ต้อง create อะไรเยอะของพิงก็จะใส่ไปประมาณนี้เนาะและพิงก็จะเพิ่มไปนะคะสื่อสาร อารมณ์ ของเพลงชัดเจน ประมาณนี้ พิมพ์เพิ่มไปด้วยนะคะว่าสไตล์ เพลง ลูกทุ่ง ลูกทุ่งสมัยใหม่ แต่ถ้าคุณชอบสมัยเก่าหรือจะเป็นแนวไหนคุณก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปนะคะถ้าคุณไม่ชอบลูกทุ่งคุณก็ เอาสไตล์ที่คุณชอบได้เลยอาจจะเป็น R&B Pop อะไรไหมก็แล้วแต่นะคะ สไตล์เพลงลูกทุ่งสมัยใหม่ เพิ่มไปด้วยว่าผู้หญิงร้อง ผู้หญิงร้อง จากนั้นเราก็กดส่งได้เลยค่ะ ภาษาไทยเนี่ยเขียนผิดเขียนถูกได้นะคะแต่อย่าผิดมากให้ AI มันงงนะคะ แต่ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างฉลาดค่ะ AI จากนั้นเราก็กดส่งเข้าไปได้เลยค่ะ พิงไม่ได้ต้องการให้มันเป็นท่อนแบบนี้เนาะพิงบอกว่า เสริมเข้าไปนะคะ ฉันจะไปเจน ฉันจะไปเจนใน Suno AI นะ แล้วก็กดส่งเข้าไปค่ะเพื่อให้เขาสร้างเนื้อหาให้มันสอดคล้อง คำใช้งานไปสั่ง AI นั่นเองนะคะ จากนั้นเขาก็จะแนะนำมานะว่าให้ทำยังไงบ้างเนาะก็มันไม่ได้ยากหรอกค่ะแต่เพียงแค่ว่า เดี๋ยวเราจะต้องมาดูตรง เนื้อร้องนะคะ ถ้าคุณโอเคกับเนื้อร้องนี้แล้วเนี่ยคุณก็ Copy แล้วก็ เอาไปเจนได้เลยแต่ของพิงก็จะเลื่อนไปด้านบนนิดนึงขอดูหน่อย จากนั้นเราก็ก๊อปนะคะ ก็คลิกที่สัญลักษณ์ Copy เนาะ แล้วก็วาง แล้วก็ก๊อปไปเลย อันนี้ผิงเอาตั้งแต่คอรัสเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ลากลงมาค่ะ เดี๋ยวผิงคลิกที่ตรงขยายให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ดึงลงมา โอเคประมาณนี้ จากนั้นนะคะเราก็คัดลอกค่ะจากนั้นเราก็จะเข้าไปที่ Suno AI นะคะจากนั้นเราจะไปที่ ตัวนี้ค่ะสัญลักษณ์ตรงนี้ดนตรีตรงนี้ค่ะคลิกเข้าไป1ที จากนั้นเราไปเลือกที่ Custom นะคะ แล้วเราก็ไปใส่ช่องแรกก็คือเป็นเนื้อเพลงเนาะ วางไปเลยค่ะ แบบนี้ จากนั้นตรงสไตล์เพลงตรงนี้สำคัญ เรากลับมาที่ตัว Gemini ที่เราก๊อปทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เขามีแนะนำมาด้วยนะคะว่าตรงช่อง Style of Music เนี่ย เราจะต้องใส่ภาษาอังกฤษตรงนี้เข้าไปก็คือไทยลูกทุ่ง modern female เห็นไหมคะ เราก็ก๊อปเข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นผิงทำทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้หวังว่าทุกคนจะไม่งงเนาะ เราก็แค่ copy ไปค่ะ แบบนี้อีสาน vibe ด้วยนะ แล้วก็คัดลอก เพราะว่าเพลงนี้มันมีคำว่า hit มีอะไรด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าลูกทุ่งก็จะไปแนวอีสาน แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ปรับเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ผิงก็จะก๊อปไปแล้วตรงสไตล์ ทำต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะ หวังว่าจะไม่งงกันนะ แล้วก็กลับมาที่ Suno AI แล้วเราก็มาวางตรงสไตล์ได้เลยค่ะ แบบนี้เท่านี้เองค่ะ จากนั้นเนี่ยเรานะคะเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วเราก็คลิกที่ Create ได้เลยค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เจ้าตัว Suno AI เขาประมวลผลทำเพลงให้กับเรานั่นเอง จากนั้นผิงไปคลิกตรงที่ 2 ตรงนี้นะคะ มาละ เขาจะเจนออกมาประมาณ 4 ตัวแบบนี้เนาะ เขาจะให้ฟังตัวที่แบบถ้าคุณเสียเงินกับเขาอะคุณจะได้เวอร์ชันนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวอร์ชันฟรีมีไหมมี แต่มันจะมี 2 อันบน แต่มันจะเป็นเวอร์ชัน 3.5 แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน V5 เนี่ย พิงบอกเลยว่าโอเคกว่านะคะ แต่เดี๋ยวเรามาลองฟัง ถ้าใครอยากทำเล่นๆใช้ฟรี ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองฟัง
แต่วันนี้ขอจบขอได้เราจากวงจรอุบาทพอกันที่ความฮักที่บ่เห็นค่ากันสิไปรับไหวเพราะจากนี้สิขอฮักเจ้าของ โทรมาก็รับสายช้า ถามไปก็บอกว่ายุ่ง
โอเค เดี๋ยวพิงขอฟังอันถัดไป
บ่ต้องมาแก้ตัวดักหาข้ออ้าง
เป็นปกตินะคะ เวอร์ชั่นที่มันต่ำ ภาษามันจะยังไม่ smooth แต่ถ้าคุณไปดูเวอร์ชั่นที่มันอัปเกรดแล้ว อย่างเช่นเวอร์ชัน5 นะคะ
บ่ต้องมาแก้ตัวบ่ต้องหาข้ออ้าง หลักฐานมันฟ้องคาตาอยู่ในมือของฉัน ที่ผ่านมาทนเจ็บ ยอมเป็นควายให้เธอหลอก แต่วันนี้ขอจบ ขอเดินออกจากวงจรอุบาทว์พอกันทีความฮักที่บ่เห็นค่ากัน
ประมาณนี้ อันนี้เวอร์ชันแรก อันนี้เป็นเวอร์ชัน2 ถ้าเป็น V5 เนาะ
บ่ต้องมาแก้ตัวบ่ต้องหาข้ออ้าง หลักฐานมันฟ้องคาตา อยู่ในมือของฉัน ที่ผ่านมาทนเจ็บยอมเป็นควายเธอหลอก แต่วันนี้ขอจบ ขอเดินออกจากวงจรอุบาท
อันนี้ดีนะพิงว่าเวอร์ชันอันล่างสุดเนี่ยโอเค พิงถึงบอกไงคะว่าถ้าเราใช้แบบฟรีเนี่ย เพลงคุณภาพมันจะไม่ได้แบบปัจจุบันเท่าไหร่ มันจะเสียงมันก็จะเพี้ยนหน่อยๆ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณจ่ายเงินเนี่ยเดือนละ 300 กว่าบาทเนี่ย คุณจะได้เวอร์ชั่นตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะดีกว่ามาก ถ้าใครอยากหารายได้จากการทำเพลงเนี่ย พิงแนะนำให้อัปเกรดจ่ายแค่หลักร้อยต่อเดือน แต่บางคนเขาทำ YouTube เนี่ยเอาไปลงเนี่ย โอ้โห ได้เงินเยอะมากๆเลย พิงเห็นมาแล้วนะคะ ก็ถ้าคุณอยากอัปเกรดนะคะ คุณก็เพียงแค่ unlock for full access ตัวนี้ค่ะ แล้วก็กดสวิตช์เป็น monthly นะคะ จ่ายแค่ 399 กด subscribe แล้วก็กรอกข้อมูลอะไรเข้าไป เท่านี้เองนะคะ ส่วนถ้าคุณไม่ต้องการจ่ายเงินเราก็ดาวน์โหลดเพลงนี้มาใช้ได้เลย ไปที่จุดไข่ปลา 3 จุดนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ download song เนาะ สมมุตินะคะ พิงเอาอันแรกเนี่ย download song ก็ได้มาแล้วเห็นไหม download song จากนั้นนะคะเลื่อนลงมาค่ะ บันทึกไปยังแอปไฟล์เนาะ เลือกรายการดาวน์โหลดแล้วกัน แบบนี้ค่ะ แล้วพิงก็กดที่บันทึก เราอย่ากด Public Song นะคะ เพราะว่าถ้า Public Song เนี่ย แปลว่าคนที่มาใช้เจ้าตัว Suno AI เขาจะเห็นเพลงของเราด้วย ถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นเห็น ก็ไม่ต้องกด Public Song เพลงทุกอันที่เราสร้างอะค่ะ มันจะเป็นส่วนตัวหมดเลยนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้จ่ายเงินกับเขาก็ตาม ทีนี้เจ้าตัวเพลงเนี่ยมันก็จะไปอยู่ใน โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเอง ในมือถือของเรา ในส่วนของลิขสิทธิ์นะคะ ผิงแนะนำถ้าคุณเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ จะต้องสมัครแบบโปรเท่านั้นนะ ถ้าคุณใช้แบบธรรมดาเนี่ยไม่สามารถไปใช้แบบเชิงพาณิชย์ได้ แนะนำให้จ่ายรายเดือนนะคะ หมดกังวลเรื่องลิขสิทธิ์เพลง และในส่วนของการใช้ AI Gemini ในการแต่งเพลงเนี่ย ถามว่าลิขสิทธิ์มันเป็นของใคร ก็บอกเลยว่าก็เป็นของเรานี่แหละค่ะ เพราะเราสั่งให้ AI ทำ แล้วเจ้าตัว AI เนี่ยมันก็ไม่ได้ไป Copy ใครมา ถ้าอยากให้มันชัวร์ผิงแนะนำให้บอก AI ไปว่า อย่าไป Copy ใครมานะ แน่ใจนะว่าถูกลิขสิทธิ์ย้ำไปแบบนี้ค่ะ เจ้าตัว AI มันจะ recheck แล้วทุกเนื้อเพลงที่เขาเขียนมาเนี่ย มันจะถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องเป็นลิขสิทธิ์ของเรานั่นเองนะคะ ผลงานของใครที่สร้างก็ถือว่าคนนั้นเป็นลิขสิทธิ์ไม่ต้องกังวลอะไรมาก ตราบใดที่เราไม่ไปกรอบเนื้อเพลงเขาแล้วเอามาทำอย่าหาทำนะคะ ถ้าใครโดนฟ้องมาผิงจะสมน้ำหน้าด้วยเลย เท่านี้นะคะเราก็ได้เพลงเป็นของตัวเราเองเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หากใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผิงด้วย แต่ถ้าคุณอยาก support ผิงง่ายมากๆ เพียงแค่กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ และเปิดแบบสาธารณะเท่านั้นนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการ support ผิงอย่างมากๆแล้วล่ะค่ะ กราบขอบพระคุณเลย และถ้าหากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอดีๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผิงเอาไว้ได้เลยนะคะ